เมื่อชายคนหนึ่งที่มีแผลเป็นรูปสายฟ้าจะต้องมาอยู่ในครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เหลืออยู่ และในอนาคตเขานั้นจะดังที่สุดในบรรดาโลกพ่อมดแม่มด บังฟลุ๊คลุ๊คหนังขอเสนอแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ คำเตือนเนื้อหาในเรื่องนี้มีการ spoil แหลก ใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากโดน spoil ก็กดข้ามไป ส่วนท่านใดที่ขี้เกียจดูหนัง และอยากรับชม spoil ก็เข้ามาดูกันได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมใน spoil เรื่องต่อๆไปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ณสถานที่แห่งหนึ่งบ้านเลขที่ สี่ ซอยพีเวทลิตเติ้ลเอนจินศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ที่ได้มาอยู่หน้าบ้านของตระกูลเดอร์สลีย์ศาสตราจารย์มักกอนนากัลที่ได้เห็นเหตุการณ์ของบ้านหลังนี้ เขานั้นก็ไม่แนะนำให้ดัมเบิลดอร์ฝากเด็กมาเลี้ยงที่บ้านหลังนี้เลย และหลังจากนั้นแฮกริดก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ลอยฟ้ามาเพื่อที่จะมาส่งแฮร์รี่ให้กับดัมเบิลดอร์และหลังจากนั้นดัมเบิลดอร์ก็ได้ตัดสินใจวางแฮร์รี่ไว้ที่หน้าประตู แล้วก็ได้ฝากข้อความจดหมายถึงตระกูลเดอร์สลีย์และหลังจากนั้นวันเวลาผ่านไปถึง สิบเอ็ด ปี ซึ่งนั่นก็ตรงกับวันเกิดของดัสลีย์ซึ่งดัสลีย์ก็เป็นเด็กที่หัวร้อนและก็เอาแต่ใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ชอบแกล้งแฮร์รี่อยู่บ่อยๆ ดัดลี่ก็ได้ถามพ่อของตัวเองว่าของขวัญปีนี้มีทั้งหมดกี่กล่อง และลุงเวอร์นอนก็ได้บอกว่าของขวัญทั้งหมดมีทั้งหมด สามสิบหก กล่อง ซึ่งดัดลี่ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเขานั้นได้ สามสิบเจ็ด กล่องในปีกาย และหลังจากนั้นเวอร์นอนก็ได้ตัดสินใจเพื่อที่จะพาดัดลี่ไปที่สวนสัตว์ และพอไปถึงที่สวนสัตว์ดัดลี่ก็ได้เข้าไปดูงู แต่งูตัวนั้นก็ไม่ได้สนใจ แต่พอแฮร์รี่คุยกับงู งูกลับตอบสนอง และพอดัดลี่เห็นก็ได้ผลักแฮร์รี่ล้ม แต่ด้วยความโมโหของแฮร์รี่ แฮร์รี่ก็ได้ทำกระจกนั้นหายไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ทำให้งูนั้นออกมาจากที่กักกัน แต่ก่อนที่มันจะไปงูตัวนั้นก็ได้ขอบใจแฮร์รี่พ่อแม่ของดัดลี่ที่ได้เห็นดัดลี่อยู่ในกรงก็ได้ตกใจเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นก็ได้พากันกลับบ้านลุงเวอร์นอนก็ได้เค้นถามแฮร์รี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และแฮร์รี่ก็ได้บอกว่าจู่ๆกระจกก็หายไปเองเหมือนมีเวทมนต์ ซึ่งลุงเวอร์นอนก็ได้บอกว่าเวทมนต์ไม่มีอยู่จริง ก่อนที่ลุงเวอร์นอนจะขังแฮร์รี่ไว้ที่ห้องใต้หลังคาเหมือนเดิม และในวันหนึ่งที่มีจดหมายหลายฉบับมาส่งที่บ้าน และหนึ่งในนั้นก็มีจดหมายของแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเช่นกัน ดัดดี้ที่ได้เห็นจดหมายของแฮร์รี่ก็ได้คว้ามันมาให้กับลุงเวอร์นอน ซึ่งแฮร์รี่ก็ได้ทวงว่านั่นคือจดหมายของเขา และลุงเวอร์นอนก็ได้สวดว่าใครจะส่งจดหมายให้แก แต่พอเห็นลักษณะของจ่าหน้าซองลุงเวอร์นอนก็รู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นนกพิราบก็ได้ส่งจดหมายให้กับแฮร์รี่ตลอด จนมาถึงจุดหนึ่งที่ลุงเวอร์นอนนั้นทนไม่ได้ ลุงเวอร์นอนได้หนีไปที่พักอีกที่หนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้เจอจดหมายของแฮร์รี่ แต่สุดท้ายแล้วในวันเกิดของแฮร์รี่ก็มีชายคนหนึ่งโผล่มา ซึ่งชายคนนั้นก็คือแฮกริด เขาได้นำจดหมายอนุญาตเข้าเรียนฮอกวอตส์และก็ได้นำเค้กมาให้ด้วยเช่นกัน ซึ่งแฮร์รี่ที่ได้ยินก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก และเขาก็ได้รู้ความจริงเรื่องของพ่อแม่เขาด้วยเช่นกัน เพราะพ่อแม่ของเขาไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ แฮกริดก็ได้ให้แฮร์รี่เลือกว่าจะอยู่ที่นี่หรือจะไปเรียนที่ฮอกวอตส์ และหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ตามแฮกริดไป แล้วพอไปถึงแฮกริดก็ได้พาเขาไปที่ร้านหม้อใหญ่รั่ว ซึ่งพอแฮกริดเข้าไปที่ร้านก็ได้มีคนมาทักทายเขา และแฮกริดก็ได้โชว์ว่ามีแฮร์รี่เข้ามาด้วย ซึ่งทุกคนก็นิ่งเงียบไปพักหนึ่งก่อนที่จะมีคนเข้ามาหาแฮร์รี่ และหนึ่งในนั้นก็มีศาสตราจารย์ควีเรลที่ได้เข้ามาสอนฮอกวอตส์ในปีนี้ด้วย และหลังจากนั้นแฮกริดก็ได้พาแฮร์รี่ไปที่ธนาคารกริงกอตส์ และพอแฮกริดไปถึงก็ได้พาไปที่ห้องนิรภัยของแฮร์รี่ ซึ่งแฮร์รี่นั้นก็มีเงินทองเยอะมากที่พ่อแม่ให้ไว้ และหลังจากนั้นแฮกริดก็ได้ไปที่ห้องนิรภัยห้องหนึ่ง ซึ่งตัวของเขานั้นก็ไม่อาจบอกใครได้ เพราะว่ามันเป็นความลับระหว่างเขากับดัมเบิลดอร์ และหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้เข้าไปที่ร้านโอลิเวนเดอร์เพื่อที่จะไปซื้อไม้คทา ซึ่งแฮร์รี่ก็ได้ทดสอบไม้อยู่หลายอัน แต่ก็ไม่มีไม้ไหนที่เข้ากับแฮร์รี่ได้เลย และหลังจากนั้นโอลิเวนเดอร์ก็ได้หยิบไม้ไม้หนึ่งเพื่อที่จะให้แฮร์รี่ทดสอบ และมันก็ได้ตอบสนองกับแฮร์รี่ ซึ่งโอลิเวนเดอร์ก็แปลกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งไม้นี้เป็นไม้เดียวกันกับที่ลอร์ดวอลเดอมอร์เคยใช้ และหลังจากนั้นแฮกริดก็ได้โผล่ที่หน้าต่างพร้อมกับนกฮูกตัวสีขาว และหลังจากที่ซื้อของเสร็จแฮร์รี่ก็ได้ถามกับแฮกริดว่าทำไมทุกคนถึงรู้จักเขา แต่แฮกริดก็ได้พูดว่าในโลกพ่อมดไม่มีใครไม่รู้จักแฮร์รี่ เพราะว่าในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีใครรอดพ้นจากคำสาปพิฆาต และนั่นเป็นต้นเหตุที่ลอร์ดวอลเดอมอร์นั้นถูกทำลาย ตามความคิดของพ่อมดแม่มดทั่วไป ภาพก็ได้ตัดมาที่สถานีรถไฟคิงครอสซึ่งแฮกริดก็ได้ให้ตั๋วตั๋วหนึ่ง แต่ตั๋วใบนั้นกลับระบุว่าชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่และหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้เดินไปเรื่อยๆจนไปเจอครอบครัววิทลีย์ซึ่งทุกคนก็ได้ทะลุเข้าไปในกำแพงระหว่างชานชาลาที่ เก้า กับชานชาลาที่ สิบ และหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ทะลุตามเข้าไปจนได้เห็นกับรถไฟที่จะไปฮอกวอตส์จริงๆและหลังจากที่ทุกคนขึ้นไปที่รถไฟรอนก็ได้เข้ามาหาแฮร์รี่เพราะว่าไม่มีที่นั่ง และหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ทักทายกัน ซึ่งรอนก็แปลกใจไปอย่างมากเพราะว่าแฮร์รี่ตัวจริงมาอยู่ตรงหน้าเขา และหลังจากนั้นรถเข็นขายขนมก็ได้เข็นมาตรงที่นั่งของแฮร์รี่ ซึ่งรอนที่เห็นแบบนั้นก็ไม่มีตังค์ซื้อ และก็ได้บอกไปว่าเตรียมของมากินแล้ว แต่แฮร์รี่กับโชป๋าซื้อของหมดรถเฉยเลย และหลังจากนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้โผล่มา แล้วก็ได้มาเตือนทุกคนว่าใกล้จะถึงฮอกวอตส์แล้ว และมันตรงจังหวะที่ว่ารอนกำลังใช้คาถา เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยอยากรู้ว่ารอนนั้นจะใช้คาถาแบบไหน และเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้สาธิตวิธีใช้คาถาง่ายๆ จนทำให้รอนรู้สึกเสียหน้าและก็ไม่ชอบเฮอร์ไมโอนี่เป็นอย่างมาก แล้วพอนักเรียนทุกคนมาถึงที่ฮอกวอตส์แฮกริดก็ได้เข้ามารับ แล้วก็ได้พาไปที่ห้องโถง และเด็กทุกคนก็จะเข้าพิธีเลือกบ้านโดยหมวกคัดสรร ซึ่งรอนและเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้เข้าไปอยู่ที่บ้านกริฟฟินดอร์ และพอถึงคิวของแฮร์รี่ที่จะมาเลือกบ้าน หมวกคัดสรรนั้นก็รู้สึกว่ามันยากมากที่จะเลือกให้กับแฮร์รี่ ระหว่างซิลิธีรินกับกริฟฟินดอร์ แต่สุดท้ายแล้วหมวกคัดสรรก็ได้เลือกตามที่แฮร์รี่ต้องการ คือการที่เขานั้นไม่ต้องการที่จะอยู่ซิลิธีริน และหลังจากที่เลือกบ้านเสร็จทุกคนก็ได้เฉลิมฉลองปีการศึกษาใหม่ และหลังจากนั้นทุกคนก็ได้แยกย้ายเข้าไปนอนตามบ้านของตัวเอง แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นรอนกับแฮร์รี่ก็ได้เข้าเรียนสาย ในคาบเรียนของศาสตราจารย์มักกอนนากัลจนศาสตราจารย์มักกอนนากัลนั้นต่อว่า และพอถึงคาบเรียนของสเนปสเนปก็ได้ติติงแฮร์รี่ว่าแฮร์รี่นั้นไม่สนใจ และสเนปก็ได้ลองให้แฮร์รี่ตอบคำถามในสิ่งที่สเนปถาม แต่ถ้าแกะคำถามนั้นดีๆเซว่าสเนปต้องการที่จะแสดงความเสียใจต่อการจากไปของแม่แฮร์รี่พอตเตอร์ และหลังจากที่เรียนเสร็จรอนแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้มาพักที่ห้องโถงกลาง และต่อมาก็มีนกฮูกส่งจดหมายให้กับทุกคน รวมทั้งแฮร์รี่ด้วยเช่นกัน และนกฮูกของแฮร์รี่ก็ได้ส่งหนังสือพิมพ์มาฉบับหนึ่ง ซึ่งในข่าวก็ได้ลงตีพิมพ์เรื่องตู้นิรภัยที่แฮร์รี่กับแฮกริดนั้นได้เคยเข้าไป และเฮอร์ไมโอนี่ที่อยู่ตรงข้ามก็ได้สงสัยกับคำพูดของทั้งสองคน และหลังจากนั้นในคาบเรียนขี่ไม้กวาด ไม้กวาดของเนวิลลองบอททอมก็ควบคุมไม่ได้ และเนวิลก็ได้บาดเจ็บจากการเรียนครั้งนี้ แล้วหลังจากนั้นมาดามฮุดก็ได้สั่งกับทุกคนว่าห้ามขึ้นบิน ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนวิลที่ควบคุมไม้กวาดไม่ได้ ก็เพราะว่าเดียโกเป็นคนแกล้ง และลูกแก้วของเนวิลที่ลืมไว้ก็อยู่ที่มือของเดียโกมัลฟอยแฮร์รี่ที่ต้องการจะเอาคืนให้เจ้าของ แต่เดโกมัลฟอยนั้นก็กวนประสาท และเดโกก็ได้โยนลูกแก้วนั้นออกไป ซึ่งแฮร์รี่ก็คว้ามาได้ทัน แต่ในการกระทำนี้มักกอนนากัลได้เห็นทั้งหมด และหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็มาถึงที่ลาน และมักกอนนากัลก็ได้เรียกแฮร์รี่เข้าไปพบ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วมักกอนนากัลได้ชวนแฮร์รี่เข้ามาเล่นควิดดิชมักกอนนากัลอยากให้เป็นซิกเกอร์ของทีมบ้านกริฟฟินดอร์ และรอนก็ได้พาแฮร์รี่ไปดูถ้วยรางวัลว่าพ่อของแฮร์รี่นั้นก็เป็นซิกเกอร์ฝีมือดี และหลังจากนั้นทั้ง สาม ก็ได้เดินกลับบ้านของตน แต่บันไดกลับเลื่อนไปที่โถงชั้น สาม แล้วทั้ง สาม ก็ได้เข้าไปที่โถงทางเดิน และแมวของฟิวก็ได้เข้ามาจนทั้ง สาม เกือบโดนจับได้ แต่ก็เหมือนหนีเสือป่าจระเข้ถึงแม้พวกเขานั้นจะหลบฟิวไปได้ แต่ก็ยังมีหมาสามหัวที่อยู่ในห้องนั้น แต่ทั้งสามก็ออกมาได้ทันก่อนที่หมาจะฆ่าพวกเขา และวันต่อมาวูฟก็ได้แนะนำแฮร์รี่เกี่ยวกับควิดดิชทั้งแนะนำอุปกรณ์และหน้าที่ของตำแหน่ง และต่อมารอนกับเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้มีปัญหากันเรื่องการออกเสียงของคาถาลอย ซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็ทำให้รอนรู้สึกเสียหน้า และก็ไม่ชอบเฮอร์ไมโอนี่เป็นอย่างมาก รอนได้พูดลับหลังเฮอร์ไมโอนี่ แต่เฮอร์ไมโอนี่ได้ยินก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แล้วในคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าวกัน และอยู่ดีๆศาสตราจารย์คิวเรลก็ได้วิ่งหน้าตาตื่นมา และได้บอกกับทุกคนว่าโทรหุบเขาแหกคุกใต้ดินออกมา และหลังจากนั้นแฮร์รี่และรอนก็ได้มุ่งไปที่โทรอยู่ เพราะว่าเฮอร์ไมโอนี่ก็อยู่ตรงนั้นด้วยเช่นกัน และพอเฮอร์ไมโอนี่ออกมาจากห้องน้ำก็ได้เห็นโทรอยู่ตรงหน้า และในขณะเดียวกันแฮร์รี่และรอนก็ได้มาช่วยไว้ได้ทัน และพอเช้าอีกวันหนึ่งสเนปได้เข้ามาหาแฮร์รี่ แต่แฮร์รี่สังเกตว่าสเนปนั้นบาดเจ็บ แฮร์รี่ก็เลยคิดว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแผนของสเนป และหลังจากนั้นนกฮูกก็ได้ส่งไม้กวาดให้กับแฮร์รี่ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วมันคือของขวัญของมักกอนนาเกาที่ให้กับแฮร์รี่เพื่อใช้ในการแข่งควิดดิช ซึ่งในการแข่งควิดดิชครั้งแรกของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้เริ่มขึ้น ถึงแม้จะมีปัญหานิดหน่อยกับไม้กวาดของแฮร์รี่ แต่ด้วยความช่วยเหลือของเฮอร์ไมโอนี่ก็ทำให้ไม้กวาดนั้นกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม และในที่สุดกริฟฟินดอร์ก็ชนะบ้านสลิธีรินได้ โดยการที่แฮร์รี่คว้าลูกโกลเด้นสนิชได้ด้วยปากของเขา และหลังจากนั้นทั้งสามก็ได้ไปหาแฮกริดเรื่องตู้นิรภัยและก็หมาสามหัว แฮกริดไม่สามารถพูดอะไรได้มาก แต่ก็ได้หลุดคำพูดคำพูดหนึ่งก็คือนิโคลัสฟาเมล และในวันหยุดยาวกลางเทอมแฮร์รี่และรอนก็เลือกที่จะไม่กลับบ้าน แต่เฮอร์ไมโอนี่นั้นกลับบ้าน แต่ก่อนที่เธอนั้นจะกลับไปก็ได้บอกให้ทั้งสองหาข้อมูลของนิโคลัสฟาเมล และหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ของขวัญคริสต์มาส โดยที่แฮร์รี่นั้นได้ผ้าคลุมล่องหน และนั่นจึงทำให้แฮร์รี่ตัดสินใจไปที่โซนหนังสือต้องห้าม แต่พอแฮร์รี่ไปถึงกลับไปเอาหนังสือไม่สำเร็จ และหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้เข้าไปที่ห้องห้องหนึ่ง ซึ่งแฮร์รี่ก็ได้เห็นพ่อแม่ของเขาในกระจกบานนั้น แล้วหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ชวนรอนไปดูกระจกบานนั้น แต่พอรอนเข้าไปดูรอนกลับไม่เห็นแบบที่แฮร์รี่เห็น และหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้เฝ้าดูมันจนศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ได้เข้ามาเตือน ซึ่งกระจกบานนี้แท้ที่จริงแล้วมันส่องความปรารถนาของผู้คน จนบางคนเสพติดความปรารถนาในกระจกนั้นจนละทิ้งความจริง และหลังจากนั้นเทอมใหม่ก็ได้เริ่มขึ้น เฮอร์ไมโอนี่ได้เข้าไปหาหนังสือของนิโคลัสฟาเมลจนเจอ และแถมยังรู้ความจริงอีกด้วยว่านิโคลัสฟาเมลนั้นเป็นนักแร่แปรธาตุ และแถมยังได้สร้างศิลาอาถรรพ์เพื่อทำให้ตัวเองนั้นเป็นอมตะ และหลังจากนั้นทั้งสามก็ได้ไปถามความจริงกับแฮกริด และหลังจากนั้นเวียเกิลที่แอบเห็นก็ได้ไปฟ้องอาจารย์ จนทั้งสี่คนโดนหักคะแนนและก็โดนจำกัดบริเวณ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเดียโกมัลฟอยด้วย และหลังจากนั้นทั้งสี่ก็ได้ตามแฮกริดไปที่ป่าต้องห้าม และแฮร์รี่ก็ได้เจอกับบุคคลปริศนาที่กำลังกินเลือดยูนิคอร์นอยู่ และคนปริศนาที่กำลังจะทำร้ายแฮร์รี่ เซนทอร์ก็ได้เข้ามาช่วยไว้ และเซนทอร์ก็ได้พูดถึงสัตว์มหาประลัยตัวนี้ มันนั้นต้องการจะกินเลือดยูนิคอร์นเพื่อลบล้างความเจ็บปวด แต่มันก็ต้องแลกด้วยคำสาป แต่แฮร์รี่ก็ยังคิดว่าคนที่ทำร้ายเขานั้นก็คือสเนปอยู่ดี แต่แฮร์รี่ก็ได้นึกถึงสิ่งที่แฮกริดอยากได้ และชายปริศนาก็ได้มาพร้อมกับไข่มังกรที่เขาอยากได้พอดี และแฮร์รี่ก็ได้ไปถามแฮกริดเรื่องชายคนนั้นว่าได้บอกอะไรไปบ้าง จนแฮร์รี่ได้รู้ว่าชายคนนั้นได้ข้อมูลของหมาสามหัวไปแล้ว และแฮร์รี่ก็ได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับศาสตราจารย์มักกอนนาเกา แต่มักกอนนาเกาก็รู้สึกแปลกใจไปอย่างมาก เพราะว่าแฮร์รี่และอีกสองคนรู้เรื่องนี้ได้ยังไง แต่มักกอนนาเกาก็เชื่อว่าศิลาอาถรรพ์ถูกคุ้มกันแน่นพอที่จะไม่ให้ใครเข้าไปง่ายๆ และแฮร์รี่ก็ได้ตัดสินใจเพื่อที่จะเข้าไปในห้องหมาสามหัวในคืนนี้ แล้วพอตกตอนกลางคืนทั้งสามที่พยายามจะออกจากบ้านกริฟฟินดอร์ เนวิลไม่อยากให้ใครออกไปนอกบ้านเพราะไม่อยากให้ใครทำเสียคะแนน แต่สุดท้ายแล้วเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ใช้คาถาสะกดนิ่งใส่เนวิล แล้วพอทั้งสามมาถึงห้องที่หมาสามหัวอยู่ ทั้งสามก็ได้ช่วยกันยกขาของหมาสามหัว เพื่อที่จะเปิดประตูที่มันทับไว้ แต่พอดนตรีหยุดลงทั้งสามก็เกือบที่จะโดนหมาขย้ำแต่โชคยังดีที่ทั้งสามนั้นได้ลงไปก่อน แต่พอทุกคนลงมาก็ได้เจอกับปีศาจจำศีลซึ่งวิธีแก้ก็คือคนที่โดนเถาวัลย์รัดจะต้องสงบนิ่ง และเถาวัลย์จะปล่อยพวกเขาลงมาเอง ซึ่งเฮอร์ไมโอนี่และแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ออกมาจากการรัดของเถาวัลย์ได้ แต่รอนนั้นกลับไม่มีความนิ่งเอาซะเลย เฮอร์ไมโอนี่เลยใช้คาถาแสงเพื่อที่จะให้รอนนั้นหลุดออกจากเถาวัลย์และทางต่อไปก็มีประตูอยู่บานหนึ่งที่ไม่สามารถใช้คาถาปลดกุญแจได้ แต่ก็มีกุญแจหลายดอกที่ลอยตามตัวพวกเขาอยู่ ซึ่งทั้งสามก็ตีโจทย์แตกเพราะว่าต้องหากุญแจเก่าๆ ซึ่งน่าอาจจะเป็นกุญแจที่สามารถใช้เปิดได้ และแฮร์รี่ก็ได้ขี่ไม้กวาดไปคว้ากุญแจมาได้ แต่ด่านต่อไปที่พวกเขาจะเจอนั้นก็คือด่านหมากรุกพ่อมด ซึ่งทุกคนก็อยู่ในตำแหน่งที่เหลือเพื่อที่จะเดินหมาก จนสุดท้ายแล้วรอนสามารถชนะเกมนี้ไปได้ แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้รอนหมดสติ และแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้บอกกับเฮอร์ไมโอนี่ว่าเขานั้นจะเข้าไปคนเดียว โดยการที่ให้เฮอร์ไมโอนี่นั้นส่งรอนไปที่ห้องพยาบาล และพอเข้าไปถึงแฮร์รี่ก็แปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะคนที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่ศาสตราจารย์สเนปแต่เป็นศาสตราจารย์ทรีเรลที่อยู่ตรงหน้า และความจริงก็ยังเฉลยอีกด้วยว่าศาสตราจารย์ทรีเรลนั้นมีร่างลอร์ดโวลเดอมอร์ที่อยู่ในนั้นด้วย และลอร์ดโวลเดอมอร์ที่อยู่ในร่างศาสตราจารย์ทรีเรลก็ได้เกลี้ยกล่อมแฮร์รี่ แฮร์รี่ที่ส่องกระจกดูก็ได้รู้ว่าศิลาอาถรรพ์ได้อยู่ที่ตัวเขาแล้ว ลอร์ดโวลเดอมอร์ที่เห็นอาการของแฮร์รี่นั้นก็รู้ทันทีเลยว่าแฮร์รี่นั้นได้ศิลาอาถรรพ์มาแล้ว แฮร์รี่พยายามที่จะหนี ลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้สั่งให้ทีเรลนั้นไปจัดการ แต่ในขณะที่ทีเรลสัมผัสแฮร์รี่ มือของทีเรลก็ได้สลาย แต่พอทีเรลจะเข้าไปจับแฮร์รี่อีกรอบหนึ่งแฮร์รี่ก็ได้จับหน้าทีเรลจนตัวสลาย ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเวทมนต์โบราณที่แม่แฮร์รี่ได้ร่ายไว้นั้น มันยังคอยปกป้องแฮร์รี่อยู่ และหลังจากนั้นเงาวิญญาณของโวลเดอมอร์นั้นก็ได้ผ่านร่างแฮร์รี่จนสลบ และพอรู้ตัวอีกทีศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ก็อยู่ตรงหน้าเขา และศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ก็ได้เล่าเหตุการณ์หลังจากที่แฮร์รี่นั้นสลบไป และหลังจากนั้นงานเลี้ยงจบปีการศึกษา ซึ่งทีแรกกริฟฟินดอร์นั้นได้คะแนนน้อยที่สุด แต่ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเลยทำให้กริฟฟินดอร์ได้คะแนนเพิ่มขึ้น จนทำให้บ้านดีเด่นในปีนี้เป็นของกริฟฟินดอร์ และหลังจากนั้นแฮกริดก็ได้มาส่งแฮร์รี่ที่รถไฟ แต่ก่อนที่ทั้งสองนั้นจะจากกันแฮกริดก็ได้ให้ไดอารี่ของพ่อแม่เขา และหลังจากนั้นแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคหนึ่งก็ได้จบไป